โอเคครับ W207 คันนี้นะครับ ต้องขอบอกงี้ก่อน อันนี้คือจอเดิมนะครับ original ของตัวรถเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถใส่เป็นจอ Android Pano ได้นะ แต่ลูกค้าเนี่ยอยากคงสภาพเดิม original ไว้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยคันนี้มีการเปลี่ยนเครื่องเสียงมาแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ power amp มาแล้ว แต่ power amp ตัวนี้เนี่ยไม่สามารถรองรับ Bluetooth Optic ได้นะครับ ฉะนั้นลูกค้าเนี่ยจะฟังเพลงเนี่ยในมือถือไม่ได้เลยนะครับ เราจึงมาเลือกใช้เป็นตัวนี้นะครับ Bluetooth iFI นะครับ ตัวนี้เป็นของ Zenblue นะครับนี่ครับ ตัวนี้ครับ นะครับ เราเชื่อมต่อบลูทูธตัวนี้ได้เลยครับ แล้วก็สามารถฟังเพลงในมือถือได้เลยครับเดี๋ยวเรามาดูตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งนะครับ ตัวนี้ครับ iFI นะครับ เราก็จะไว้ในเก๊ะเลยนะครับ โอเค แล้วเราก็มาจับ ในมือถือเรานะครับ ตัวนี้ บลูทูธนะครับ ก็จะขึ้นว่า iFI นี่ครับ Audio นะครับ ตัวนี้มันจะมีอยู่ 2 รุ่นนะครับ รุ่นที่ไม่ใช่ Hi-Res แล้วก็ Hi-Res นะครับ อันนี้เราก็เลือกใช้เป็นแบบธรรมดา นะครับ เพราะว่ารถลูกค้าเนี่ย power amp ของเขาเนี่ย ไม่มีช่อง optic นะครับนี่เราลองมาเลือกฟังเพลง นะครับ เอาลองเป็นเพลง Hi-Res แล้วกัน นี่ฮะ นี่ฮะฟังเพลงได้เลย นะครับ สะดวกสบายครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ สตรีมมิ่งจากมือถือได้เลยครับ เนี่ย เพราะ front เดิมตัวนี้นะครับ ไม่มีบลูทูธนะครับ ใช้เวลาติดตั้งนะครับ ไม่ถึง1ชั่วโมงนะครับ กับ iFI Zenblue ตัวนี้นะครับ ที่ร้านมีพร้อมจำหน่ายและติดตั้งเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ อยากสะดวกสบายแบบนี้นะครับ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนจอสามารถอยากฟังเพลงผ่านมือถือก็ต้องใช้ iFI Zenblue ตัวนี้นะครับ ร้านก็ติดตั้งอยู่บริเวณถนนรามอินทราระหว่าง 28 กับ 30 นะครับ หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ 063-498-6168 ครับ ฝากด้วยนะครับ iFI Zenblue ครับ โอเคครับ